คุณผู้ชมคะเจาะเคล็ดอาชีพเด็ด SMEs ในตอนนี้นะคะ เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำขนมหวานทานเล่นค่ะ ที่ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กๆนี่ยิ่งชอบเลยนะคะ เป็นขนมที่เรียกกันว่าเต้าหู้นมสดนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเกมก็ยืนอยู่กับเจ้าของสูตรเจ๊นัทค่ะ หรือว่าคุณจำเรียงปัสสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊นัทคะวันนี้จะมาขอสูตรในการทำเต้าหู้นมสดนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยเนี่ยคือเป็นขนมหวานที่ทานเล่นได้ตลอดทุกช่วงโอกาสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขายดีไหมคะเจ๊นัท
ก็ขายดีค่ะ
คือเจ๊นัทเนี่ยขายทั้งส่งแล้วก็ทั้งปลีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปลงมือทำเนี่ยขอดูอุปกรณ์ก่อน
ได้เลยค่ะ
นะคะ ขอดูวัตถุดิบก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่เห็นแบ่งเป็นส่วนๆไว้เลยนะคะกลุ่มแรกนี่เอาไว้ทำอะไรคะ
จ้ะ กลุ่มแรกนี้ อันนี้ทำตัวน้ำมันจ้ะแล้วในตัวนี้ทำนะไอตัวเต้าหู้จ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนมสด
จ้ะ จ้ะนมสด
ใช่ไหมคะส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัววุ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะในส่วนของตัววุ้นนะคะ
ตัววุ้น ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีน้ำจ้ะแล้วก็จะมี นมสดแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีผงเจลาตินแล้วก็มี
ค่ะ
ตัววุ้นแล้วก็มีกลิ่นวานิลาจ้ะ
อ๋อ วันนี้เราจะใช้เป็นกลิ่นวานิลา
ค่ะกลิ่นวานิลา
เราใช้เป็นตัวนมข้นหวานด้วยไหมคะ
ใช้จ้ะใช้ตัวน้ำเต้าหู้ต้องใช้ค่ะตัว
ใช้นมข้นหวาน อ๋อ
น้ำนมสด
น้ำข้นหวานนมข้นหวาน แล้วก็จะมีนมสดก็คือใช้2ประเภทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้จะเป็นในส่วนของส่วนประกอบนะคะสำหรับทำตัววุ้น
ตัววุ้นค่ะ
ทีนี้มาดูส่วนประกอบในการทำตัวนมสดบ้างที่เราจะใช้ราดด้านบน
ก็จะมีน้ำแล้วก็จะมี นมสดแล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะสามอย่าง
อ๋อ ค่ะ โอเค
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ค่ะ เหลืออีก3ตัวนี่นะคะ ก็น่าทานเหมือนกัน อันนี้เอาเป็นเครื่องของตัวเต้าหู้นมสดใช่ไหมคะจริงๆเนี่ยใครจะไปประยุกต์เอาตัวอื่นมาใช้ก็ได้
ใช้เครื่อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะจริงๆเราจะเห็นว่าหน้าเต้าหู้นมสดเนี่ยจะมีเครื่องเยอะเหมือนกันแต่วันนี้ที่เจนัทเลือกมานี่คือเป็นยอดนิยมเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีถั่วแดงแล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวแล้วก็มีมันไข่ค่ะ
มันไข่นะคะ 3ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
คนที่รับประทานเนี่ยเขาก็จะชื่นชอบลูกค้าบอกว่าติดใจ
ใช่ใช่
นะคะก็เลยเลือกเป็น3ตัวนี้นะคะ
จ้ะ
แล้ววัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีถ้วย ค่ะถ้วยสำหรับใส่นะคะแล้วก็จะมีถ้วยตวง
ค่ะ ถ้วยตวงนะคะ
ค่ะแล้วก็ตาชั่งสำหรับชั่งค่ะ
ตาชั่งด้วยนะคะ แล้วก็นี่
หม้อ
หม้อไซส์นี้ไซส์
เบอร์36ค่ะแล้วก็จะมี
36
กระบวย
กระบวยด้วยนะคะโอเค วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำเต้าหู้นมสดกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกจะต้องทำอะไรก่อนดีคะเจ๊นัท
ก็จะเอาน้ำ 4.5 ลิตรนี้ไปต้มทำตัวเต้าหู้นะคะ
ค่ะ
ต้องต้มให้เดือดก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงลงไป ผงเจลาตินนี่ใช้
ยุ่ง
6 ซีซีนะคะผงเจลาติน1ช้อน ระหว่างเทลงต้องคนนะคะผงเจลาตินมันจะจับเป็นก้อน
อืม
ค่ะ
เราจะต้องคอยคนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะถ้าไม่ชอบกลิ่นวานิลาจะใช้เป็น ช็อกโกแลตก็ได้หรือจะเป็นใบเตยก็ได้ค่ะ นี่จะเป็นนมข้นหวานค่ะ1กระป๋อง นมสด1กระป๋องนะคะ
พอเดือดแล้วเราก็จะเอามาพัก
พักใส่น้ำเย็นค่ะพักแช่น้ำเย็น
แช่
ระหว่างที่พักไว้ต้องคอยคนนะคะ
อ๋อทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเป็นวุ้นแล้วมันจะอยู่ก้นไงคะ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไป
ค่ะ ต้องไปเทใส่ถ้วยค่ะใช่ค่ะ
บรรจุ ใส่ถ้วยด้วยใช่ เพราะฉะนั้นระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของตัวนมสดกันดีกว่า
ตัวนมสดจ้ะ
นะคะนมสดเนี่ยเมื่อกี้เราบอกส่วนประกอบไปแล้วนะคะแต่ว่าขั้นตอนเราจะเริ่มจากอะไรคะเจนัท
ก็จะใส่น้ำนะคะน้ำ3 ลิตรนะคะ
3 ลิตรแล้วก็ไปต้มให้เดือดเหมือนกัน
ต้มให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่นมสดน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ก็จะใส่นมสดลงไปค่ะนมสดนี่ใช้4กระป๋องนะคะ น้ำตาลทราย3ขีดค่ะ ต้องรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ยกลงค่ะพักน้ำให้เย็นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไปใส่ตัวเต้าหู้ มันเดือดแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะแล้วก็ยกพัก
นี่ก็เดือดได้ที่แล้ว
แช่น้ำไว้นะคะ
เราเตรียมถ้วยไว้ก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเต้าหู้ลงไปแล้ว เราต้องรอก่อนใช่ไหมคะเจนัทที่จะให้ในส่วนของนมสดที่เราต้มไว้สักครู่นี้เนี่ยเย็นตัวลงก่อนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เย็น ค่ะ
แล้วก็เลยจะมาเอาเต้าหู้นมสดที่เรา ทำไว้ก่อนหน้านี้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋
ค่ะ
ยวมันจะแข็งตัว
เดี๋ยวจะแข็งก่อนค่ะ
เราต้องเอามาเทใส่
ค่ะ
ถ้วยไว้ก่อนนะคะ
อย่าให้มันเย็นมากนะคะประมาณอุ่นๆพอค่ะก็จะค่ะ ใส่แค่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เพราะเราต้องใส่เครื่อง แล้วก็ใส่ตัวนมด้วยค่ะ
กว่าที่วุ้นจะแข็งตัวขึ้นมาจะใช้เวลานานไหมคะ
สักประมาณ15 นาทีได้ค่ะ
ซึ่งเจนัทบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยนะคะเราสามารถทำเองได้ใช่ไหมคะหรือว่าจะไป
ทำเองได้ค่ะ
ซื้อสำเร็จก็มี ใช่ไหมคะอย่างถ้าหากว่าเราจะทำเองเนี่ยปกติแล้วเจนัทจะมีตัวอื่นเพิ่มมาอย่างเช่นอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็จะมีมะละกอ
ค่ะ
แล้วก็ มันไข่
อ๋อมันไข่นี่ก็ทำเองได้ใช่ไหมคะ
มันไข่ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเชื่อมเอง
เชื่อมเองค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะ
นี่เดี๋ยวต้องรอให้เย็นก่อนค่ะ
รอให้เย็นให้แข็งค่ะ
แล้วเราก็จะใส่ผลไม้
โอเคค่ะตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัววุ้นเต้าหู้จะแข็งได้ที่แล้วใช่ไหมคะเจนัท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราจะต้องใส่นมสดลงไปก่อนหรือว่าใส่ตัวเครื่องคะ
ใส่ตัวเครื่องค่ะ
อ๋อใส่ลงตัวเครื่องลงไปก่อนแล้วค่อยราดด้วยนมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ใส่ตัวไหนก็ได้
ใส่ตัวไหนก็ได้ค่ะ
นะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่นมสดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตัวของนมสดก็จะเย็นพอดีนะคะในการที่จะปิดฝาจำหน่ายได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ
ค่ะ นี่เลยนะคะเราก็ บรรจุขวดแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเตรียมจำหน่ายนะคะก็จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าจะให้รสชาติดีกว่านี้เจนัทแนะนำว่าควรที่จะเอาไปแช่เย็นก่อนจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เจนัทแนะนำนิดนึงค่ะว่าในการที่จะทำ ธุรกิจอาชีพนี้เนี่ยนะคะการทำเต้าหู้นมสดเนี่ยมีข้อแนะนำให้กับคนที่สนใจยังไงบ้างคะ
อ๋อของเราต้องสดใหม่ค่ะเพราะทำทุกวันค่ะขายหมดทุกวันค่ะ
แล้วก็ต้องหา วัสดุต่างๆนะคะวัตถุดิบต่างๆที่มีคุณภาพด้วยเพราะว่าเกมเห็นแต่ละอย่างเนี่ยนะคะบางตัวเนี่ยเจ๊นัทก็ทำเองด้วยอย่างเครื่องที่เป็นมันไข่เนี่ยก็ทำเอง
ใช่ค่ะ ค่ะทำเอง ค่ะค่ะ
นะคะรับประกันได้เลยว่าไม่ได้ไปเก็บสต็อกมาจากทางร้าน
ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะแล้วของเราไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
อืม อื
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำให้สดใหม่ทุกวันพอลูกค้าได้ลิ้มรสแล้วเนี่ยก็จะได้กลับมาซื้อของเราอีกใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเจนัทที่พาเรามาดูสูตรในการทำเต้าหู้นมสดวันนี้อร่อยแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ